วันนี้ผมจะมารีวิว Enclosure หรือตัวที่เอาไว้ใส่ SSD นั้นเอามาต่อกับ iPhone ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะสำหรับผมนะครับ เพราะมันสามารถจ่ายไฟให้ iPhone ได้ด้วย แถมไม่พอต่อกล้องต่อไมโครโฟนเข้าไปได้อีกครับ หลายคนในที่นี้ยังไม่รู้จักว่า Enclosure คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆ สั้นๆนะครับ Enclosure ก็คือเป็นคล้ายเคสใส่ SSD M.2 หรือ Memory ที่ไว้บันทึกข้อมูลนั่นเองครับ เราก็แค่ไปซื้อ SSD M.2 เอามาใส่ในตัว Enclosure ตัวนี้ครับ จากนั้นเอา Enclosure ตัวเนี้ยไปเสียบกับโทรศัพท์ iPhone หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีนะครับ จะสามารถบันทึกข้อมูลลงโดยตรงได้เลย อย่างเช่นเราไปถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงๆเนี่ย เราไม่อยากให้มันบันทึกลง iPhone เราสามารถสั่งให้มันบันทึกลงไปในตัว SSD ตัวนี้ได้เลย Enclosure ตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถตัดต่อวิดีโอผ่านตัว Enclosure ตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องโหลดไฟล์เนี่ยลงมาที่ iPhone นะครับ ตัว Enclosure ตัวนี้ยี่ห้อ HAGIBIS เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นนะ ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยคือเป็นรุ่นท็อปสุดคือ MC 100 Pro ตัวเนี้ยมีพอร์ตทั้งหมด 3 พอร์ต พอร์ตแรกนี่เอาไว้สำหรับต่อเข้ากับ iPhone นั่นเอง พอร์ตที่2เนี่ยเอาไว้สำหรับชาร์จไฟเข้ากับ iPhone เราสามารถบันทึกไปด้วยชาร์จไฟให้ iPhone ไปด้วย และแถมไม่พอยังมีพอร์ตที่ 3สำหรับต่อกล้องต่อไมโครโฟนเข้า iPhone ได้อีก ซึ่ง Enclosure ตัวเนี้ยเหมือน hub ดีๆนี่เองครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นตัว Enclosure ตัวเนี้ยยังมี capacitor ซึ่งสามารถจุไฟไว้ให้ได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเวลาเราบันทึกวิดีโอเนี่ยบางทีเนี่ยไฟจ่ายมาไม่พอทำให้ภาพมันกระตุก หรือว่าภาพมันค้างนั่นเอง แล้วก็ภาพไม่ต่อเนื่อง ตัว capacitor เนี่ยก็จะจ่ายไฟมาให้ ซึ่งตัวมันเองเนี่ยสามารถเก็บไฟไว้ได้ทั้งหมด 10 วินาทีนะ ตัวที่ผมซื้อเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดคือตัวตรงกลางนั่นเอง มีพอร์ตทั้งหมด 3 พอร์ตนะ แล้วก็มีตัว capacitor ตัวที่บอกเมื่อกี้ตัวสีม่วงๆเมื่อกี้มาด้วย แต่ตัวรองลงมาเนี่ย MC 100เนี่ยจะไม่มีพอร์ตที่ 3 ก็คือพอร์ตที่ไว้ต่อไมค์กับกล้องนะครับ ส่วนตัวที่ราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยจะไม่มีทั้งตัว capacitor เก็บไฟ 10 วิ แล้วก็จะไม่มีพอร์ตตัวที่ 3 ตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัว cooler ทำความเย็นนั่นเอง ตัวนี้มันไม่ใช่แค่พัดลมธรรมดาแต่มันทำความเย็นแล้วครับผมลองดูแล้วมันเย็นแบบในตู้เย็นเลยครับ โดยตัวมันสามารถใช้พลังงานจาก power bank ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น SSD ที่เอามาใส่กับ Enclosure ตัวนี้นะ เป็นของ Hiksemi ครับ ตัวนี้เป็น Gen 4 แล้วนะ คือเร็วมากครับ จริงๆ ปกติถ้าใส่ PC มันจะวิ่ง 7,400 เลย ตัวนี้1เทราไบต์ครับ SSD บางตัวเนี่ยราคาแพงๆ บางตัวไม่สามารถใช้กับ iPhone ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ list ว่าตัวไหนใช้ได้ Enclosure ตัวเนี้ยเราไม่ต้องจ่ายไฟให้มัน มันก็สามารถทำงานได้กับ iPhone นะ แต่ถ้าเราอยากชาร์จ iPhone ไปด้วยได้ สามารถเอา power bank เสียบเข้าไปได้ เรามาแกะกล่องกัน Enclosure ตัวนี้ชื่อว่า HAGIBIS นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงให้มันถูกต้องนะ มันจะวิ่งประมาณ 1,000 เลยนะครับ แถมไม่พอตัวนี้มี magnet สามารถติดหลัง iPhone ได้ มันใช้กับ M.2 2230 ข้อควรระวังนะ M.2 ในท้องตลาดที่เป็น 2230 เนี่ย บางตัวไม่ support กับ iPhone เพราะว่ามันกินไฟเยอะเกินไปนั่นเอง ดังนั้นการที่จะเอามาต่อเข้ากับ iPhone ได้หรือใช้กับ Enclosure ทุกชนิดเนี่ย ไฟเนี่ยต้องไม่เกิน 4.5 วัตต์นั่นเอง ราคา Enclosure ตัวเนี้ยราคาปกติอยู่ที่ 3,200 นะ รวมตัวทำความเย็นอีก 700 กว่าบาท แต่ผมซื้อส่วนลดซ้อนส่วนลดช่วงโปร 11 เดือน 11 อะไรแบบเนี้ยจะเหลือ 1,450 บาทครับ ถูกลงเยอะเลย Enclosure ตัวเนี้ยเคสของมันเนี่ยทำจากน่าจะอลูมิเนียมนะ มันเบามากเลยแล้วมันเย็นครับ มันสามารถระบายความร้อนได้ดี รอบๆของตัวมันเนี่ยมีพอร์ต USB-C ทั้งหมด 3 พอร์ตนะ พอร์ตแรกก็คือจะไว้ต่อเข้ากับ iPhone นั่นเอง ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งไว้ต่อเข้ากับไฟครับ เราสามารถชาร์จไฟให้กับ iPhone ได้ด้วย ส่วนอีกพอร์ตนึงเนี่ยสามารถต่อกล้องต่อไมโครโฟนได้ด้วย ซึ่งพอร์ตเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ 480 นะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว SSD external มาลองเสียบดูเป็นฮาร์ดดิสก์ซ้อนฮาร์ดดิสก์ดูว่ามันจะส่งข้อมูลหากันได้ไหมนะ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาจีน อันนี้เป็นข้อมูลของทั้ง 3 พอร์ตนะ มีความเร็วไม่เท่ากัน ตัว M.2 ที่เอามาใช้ด้วยได้เนี่ยจะเป็นรหัส 2230 เท่านั้นนะ แต่ฟันเนี่ยมันจะมีหลายแบบเนาะ สามารถเอาพวกเนี้ยที่มีฟันแบบเนี้ยเอามาใช้งานได้ครับ ในกล่องจะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีอย่างมีน็อตมีอะไร มีตัวสกรูให้ด้วยนะครับ เนี่ยมีไขควงให้ด้วย มีไขควงทั้งหมด 2 แบบ และมีตัวทำระบายความเย็นนะ ตัวนี้แถมมาให้อีก 1 อันนะ ปกติเราใช้แค่อันเดียวนะ อันนี้นะครับ ไขควงที่ผมบอกจะมีฟันอยู่ 2 แบบ แบบแบนกับ 6 แฉกนะ แล้วในถุงเนี่ยจะมี magnet มาให้ด้วย สมมุติเราจะเอา enclosure ตัวเนี้ยไปติดกับอะไรก็ได้นะ สามารถเอาเนี่ยไปเอาสกอตเทปเนี่ยไปไม่ใช่เอา magnet เนี่ยไปติดก่อนแล้วก็เอา enclosure เนี่ยไปติดได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB-C ที่เอาไว้ใช้กับโทรศัพท์นั่นเองทำให้สายไม่หักครับ แล้วไม่เกะกะด้วยมี 2 ไซส์นะ ไซส์หนึ่งสำหรับ iPhone 15 Pro Max ซึ่งตัวเครื่องมันจะใหญ่เนาะกับ iPhone ธรรมดาสายมันก็จะสั้น ซึ่งโทรศัพท์อื่นๆก็ใช้ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง iPhone นะต่อไปเรามาแกะกล่องตัว SSD M.2 ตัวนี้นะ 2230 ดูรอบๆของมันก่อนนะ ผมซื้อมาในราคาแค่ 2,400 บาท ช่วงโปรเหมือนกันจาก 2,900 นะ ซึ่งถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ละ ตัวเนี้ยที่ผมเคยย้ำว่าต้องกินไฟอยู่ที่ไม่เกิน 4.5 วัตต์ ตัวนี้มันอยู่ที่ 4.4 วัตต์ มันก็เลยใช้ได้นะ ส่วนอันนี้เป็น list M.2 2230 ที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้นะ ของ Corsair MP600 Mini เนี่ยใช้ได้ครับ แต่มันแพงกว่าตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเท่านึงเลย ตัว WD Black เนี่ยใช้ไม่ได้นะ เห็นในท้องตลาดเยอะแยะเลย เพราะมันกินไฟเกินนั่นเอง ง่ายๆ คือต้องไม่เกิน 4.5 วัตต์ มันถึงจะใช้งานกับ Enclosure กับ iPhone ได้นะ หรือโทรศัพท์ทั่วไปได้ครับ ตัว Enclosure ตัวนี้จะแถม 6 แฉกมาให้เราแล้วนะ ขันออกแป๊บเดียวครับ ไม่ยากเลย ง่ายมากครับ มันไม่ได้แน่นด้วย หลังจากเอาสกรูทั้ง 4 ตัวออกเสร็จแล้ว เราก็สามารถพลิกมันออกมาดูได้ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีวงจรอยู่ข้างใน เห็นตัวม่วงๆที่อยู่ข้างในไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว capacitor นะ ที่สามารถบรรจุเก็บไฟได้สำรองไว้ได้ประมาณ 10 วินาทีเวลาเกิดปัญหาไฟไม่พอนะครับ มันจะสำรองไว้ให้ เจ๋งโคตรเลยครับตัวนี้ จากนั้นเอาไขควงแบนที่เขาแถมมาให้ ขันเอาตัวสกรูตัวน็อตตัวนั้นออกนะ เพื่อจะเอามายึดกับ M.2 นั่นเอง ตรงเนี้ยใส่ระวังดีๆนะ ดูให้ฟันมันตรงกันนะครับ นี่ ให้ตรงกับตรงนี้นะ เข้ากับ M.2 ไม่ตรงไม่ได้นะ อย่ากดลงไปทีเดียวให้มันจมลงไปนะครับ มันต้องใส่ตรงร่องตรงนั้นนะครับ ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ จากนั้นเอาขันให้มันแน่นๆ พอตึงมือครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนนะ เป็นสติกเกอร์ต้องเอาออกทั้งสองด้านนะ บางคนลืมนะครับ มันไม่ระบายความร้อนนะ มันจะร้อนนะ มันจะ heat อ่ะตัวนี้มันยืดหดเหมือนหมากฝรั่งได้ครับ เราแปะไปเนี่ยตอนแรกมันไม่พอดีนะครับ แต่พอเราปิดฝามันลงไปเนี่ย มันจะช่วยอัดลงไปเนี่ย ให้มันปูดออกด้านข้าง เพราะตอนเราปิดเนี่ยมันจะปูดอยู่นะ เห็นไหมครับ มันนูนๆ พอเราขันสกรูลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะแนบลงไป ไอ้ตัวนั้นก็จะแผ่ออกครับ คุมเข้าไปทั้ง M.2 ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งแป๊บเดียว ต่อไปเรามาดูไอ้ตัว cooler ตัวนี้นะ ที่ผมบอกว่ามันเย็นเจี๊ยบเลย มันเย็นเหมือนในตู้เย็น มันไม่ใช่แค่พัดลมธรรมดานะ ตัว cooler ตัวนี้ก็ยี่ห้อเดียวกันกับตัว Enclosure เลยนะครับ HAGIBIS ซึ่งนี่หน้าตามันประมาณนี้ มันมีพัดลมอยู่ข้างในนิดนึง แต่มันมีตัวทำความเย็นอยู่ข้างล่างมันอีกทีนะ มันเป็น magnet สามารถดูดเข้ากันกับตัว Enclosure ได้เลย สนิทพอดีครับ แน่นไหมแน่นอยู่นะครับ สามารถดึงออกไม่ยาก แต่ก็แน่นใช้ได้ครับ นี่เป็นคู่มือของมันนะ มีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษครับ นี่ เราสามารถจ่ายพลังงานให้มีปุ่มปิดเปิด เขามี USB-C ตัวนี้กับ USB-A ให้เรานะ แต่ผมจะใช้ตัวนี้ลองเสียบเข้าไปให้ดูว่ามันจะทำงานได้เลยไหมนี่เห็นไหมครับ เราจ่ายไฟให้มันปุ๊บ มันก็พัดลมก็จะทำงานแต่ไม่มีเสียงเลยนะ ปกติแล้วเอาไว้เล่นเกมได้เลยนะ ถ้าเราไม่ใช้ตัว Enclosure เราสามารถอันเนี้ยมาติดตอนเล่นเกมร้อนๆได้ เย็นเจี๊ยบครับ เนี่ยผมจับดูเนี่ย มันเหมือนเราแตะในตู้เย็นนะครับ มันไม่ใช่แค่พัดลมนะ เนี่ยมันเย็นแล้วมันเย็นค้างไว้เลย ตัวนี้มันจะเป็น magnet ที่เขาแถมมาให้อีกตัวหนึ่งนะ มากับตัวนี้ สมมุติเราจะไปติดกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มี magnet อยู่ เราเอา magnet ตัวเนี้ยไปติดก่อน มันเป็นสติกเกอร์นะ ติดปุ๊บแล้วก็เอาเนี่ยมาแนบอีกที แต่ถ้าใช้กับ Enclosure ไม่ต้องนะครับ มันมี magnet ของมันทั้งคู่อยู่แล้ว ต่อไปเรามาลองเสียบกับ iPhone 15 Pro Max ดูนะ นี่มันจะเป็น magnet iPhone มันมี magnet ของมันอยู่แล้วครับ มันก็จะดูดติดเลย จากนั้นเราเอาตัวสายเนี่ยมาเสียบ สายมี2ไซส์นะ อันนี้มันเป็นของ iPhone ธรรมดาหรือโทรศัพท์ตัวเล็ก เราต้องใช้สายยาวนั่นเองครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วมันยังไม่ต้องจ่ายไฟนะ ตัวมันเองสามารถทำงานได้เลยครับ อันนี้ผมมาที่ไฟล์นะ เพื่อดูว่ามันมีตัว external SSD โผล่เข้ามาไหมนี่ ไม่มา ก็คือจริงๆมันต้องไป format ก่อนนั่นเองครับ เป็น format กับ PC นะ ผมเลยต้องมาเสียบกับ PC ครับ นี่ เอาสาย Data นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็มาที่ Control Panel นะ จากนั้น search หาคำว่า Administrative Tool นะ กดเข้าไปครับ นี่ตรงนี้ จากนั้นหาด้านขวามือหาคำว่า Computer Management นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้โผล่มาแล้วครับ จากนั้นมากดตรง Disk Management ด้านล่างนะครับ ก็จะมีขึ้นมาแล้ว มันบอกว่ามันเจอบางไอตัว SSD ตัวเก็บข้อมูลโผล่ขึ้นมาครับ ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการแบ่ง partition หรือ format นั่นเอง เราก็กดโอเคเข้าไปครับ จากนั้นกด new simple value ตัวนี้นะครับ เพื่อตั้งค่าให้มันใหม่นะ จากนั้นกด next ครับ ตรงนี้ครับ ตัวนี้เลย แล้วกด next ต่อไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยน NTFS เป็น XEX FAT ตัวนี้นะ ไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้กับ iPhone นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ย PC เนี่ยใช้งานได้ แต่ถ้าเป็น iPhone ต้องกดตรงนี้แล้วกดตกลงไปนะครับ จากนั้นพอ format เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับ เรามาดู property กัน ใช่ตัวนี้ไหม1 เทราไบต์1จิก900 กว่า ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นเราเอากลับมาเสียบเข้ากับ iPhone ของเรา มาดูกันว่าจะขึ้นมาไหม ใน iPhone มาที่ไฟล์ครับ เข้าไปที่เดิมเลย ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ กดที่ browse นะครับ นี่เข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ โผล่ขึ้นมาแล้ว new value ตะกี้ตอนเรา format กับ PC เราไม่ได้ตั้งชื่อมัน มันเลยตั้งชื่อว่า new value มานะครับ เราเจอละ ต่อไปผมจะมาทดสอบความเร็วนะ ด้วยโปรแกรม Disk Test ตัวนี้นะ ด้านบนกดตรงนี้ย้อนกลับไปเพื่อไปเลือกว่าเราจะตรวจสอบ SSD ตัวไหนนะครับ เรามาเลือกตัว new value ตัวนี้นะ เพราะตะกี้มันเป็นเลือกของตัว SSD ของ iPhone อยู่ครับขึ้นมาละ อันนี้เดี๋ยวผมจะลบข้อมูลเก่าทิ้งไปก่อนนะ นี่รีเซ็ตใหม่ เรามา test ความเร็วกัน ดูสิครับ วิ่งไป1,400ครับ write นะ นี่คือเขียนนะ อ่านอยู่ที่ 600 กว่า เร็วจัดเลย write ตั้ง1,400ครับทุกคนเร็วกว่า read อีกอะเร็วกว่าของตัว iPhone ด้วยซ้ำมาดูตัวเลขดิ ผมตกใจในความเร็วของมันเลยนะครับ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนปริมาณข้อมูลที่เราจะเขียนนะ อันนี้ลองเปลี่ยนเป็น10 จิกะไบต์นะ ดูความเร็วของมันครับ มันค่อยๆ drop ลงมาอยู่ที่ 900 นะครับ ที่มัน drop ลงเพราะว่า buffer มันหมดนั่นเอง มันจะมี buffer นะ ที่ทำให้ความแรงช่วงต้นเนี่ยมันเร็วจัด ต่อไปมาดู read นะ read เนี่ยจะค่อยๆไต่ขึ้นครับ จาก 600 พุ่งขึ้นมา 700 แล้วครับ อันนี้เราส่งถ่ายข้อมูลทั้งหมด 10 จิกนะ มันก็จะเลนจะนานกว่าปกตินิดนึง เสร็จแล้วครับ ดู อันนี้ดูมีประวัติด้านล่างนะ โปรแกรมนี้ค่อนข้างดีครับ คราวนี้เรามาลองใส่ตัว cooler ตัวนี้นะ เพราะตอนเนี้ย enclosure ตัวเนี้ยมันร้อนอุ่นๆเลยนะ ตอนที่ผมใช้งานเมื่อกี้ ตอนนี้เรามาใส่ตัวความเย็นให้มัน ต้องเสียบ power ให้มันด้วยนะ ให้ enclosure แล้วก็ใส่ power ให้กับตัวพัดลมตัวนี้ด้วยครับ ตัว cooler ตัวนี้นะ จากนั้นกดปุ่ม power on นะครับ เพื่อให้ cooler มันทำงาน นี่ทำงานละ ตรงนี้นะมาทดสอบ มาเลือกตรงเป็น new volume ก็คือไอตัว enclosure ของเรานั่นเอง อ่ะเลือกมาแล้วนะครับ จากนั้นเราลองมา test เราจะเป็นตัว 10 จิกนะ ดูการส่งถ่ายข้อมูลเร็วมากเลยครับ ดูเลยครับ วิ่งทีเกือบ 1 จิกอะครับ ตอนนี้มันวิ่งประมาณ 900 ก็ใช้เวลาประมาณ 10 กว่าวิก็ครบละเดี๋ยวมาดูอ่านนะ อ่านเนี่ยประมาณ 700 ครับ พอๆกับอันเดิม แต่เนี่ยความร้อนก็จะลดลงครับ เพราะว่า เราใส่ cooler เข้าไปให้มันนั่นเอง ระบายความร้อนได้ดีมากครับตัวนี้ เดี๋ยวต่อไปที่ผมบอก ผมจะ test เอาตัว T7 มาต่อเข้ากับ Enclosure ตัวนี้นะ ตัว T7 ก็คือ SSD ของ Samsung นั่นเอง1 TB เหมือนกันตัวนั้นนะครับ จะลองมาต่อเข้ากับพอร์ตที่มันว่างอีก 1 พอร์ต ดูว่ามันจะส่งถ่ายข้อมูลได้ไหม พอร์ตนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ 480 นะ ปกติแล้วมันจะใช้สำหรับต่อกล้องกับต่อไมโครโฟนครับ แต่ T7 เนี่ยมันกินไฟก็น่าจะอยู่ประมาณ 4.5 วัตต์เหมือนกันครับ มันเลยใช้กับ iPhone ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายไฟไหวไหมนะครับ เพราะตัว Enclosure ก็กินไฟไปแล้ว 4.4 วัตต์ อันนี้ผมเสียบ power bank เข้ากับตัว Enclosure นะครับ เพื่อให้มันมีจ่ายไฟไปให้กับระบบทั้งหมดรวมถึง iPhone นะ มาดูกันว่ามันจะไหวไหม มาดูกันตรงไฟล์นะครับ มาดูว่าจะเจอ hard disk ไหม อ้าว เจอครับ New Volume แล้วก็ T7 Shield ของ Samsung ขึ้นมานะครับ นี่ แล้วก็ดูของ T7 Shield ดูซิว่ามันอ่านได้ไหม อ่านไฟล์ได้ทุกคน เจ๋งเลย แล้วเราลองมาดู test ความเร็วดูนะครับ ว่ามันจะส่งถ่ายข้อมูลด้วยความเร็วเท่าไหร่ เข้าโปรแกรมเดิมนะครับ Disk Test นะครับ เรามาเลือกตรงเป็นจาก New Volume ให้เป็น T7 T7 Shield มาแล้วครับ มาลอง test ดูปุ๊บ วิ่งไป 5,000 เลยเหรอ 5,000 เมกะไบต์ per sec แล้วก็ค้างเลย กด stop เนาะ ลองเริ่มใหม่ ออกแอปเลยนะครับตะกี้แอปมันค้างเลยทุกคน ขอลองดูอีกทีนึง เลือก T7 Shield เหมือนเดิมนะ มาลองดูเนี่ยมัน read ได้นะ ข้อมูลเนี่ยเราเห็นเลยเนี่ยว่ามัน read ขึ้นมาได้ เรามาลอง test ความเร็วดูปุ๊บก็ 5,000 แล้วก็ค้างเลยที่ 54% ผมเดาว่าไฟมันไม่พอนั่นเองครับ มันก็เลยค้างครับ สรุปว่าใช้ไม่ได้นะครับ ใครมีอะไรสอบถาม โพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมยินดีตอบเสมอ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Story ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน รักทุกคนเสมอ รักนะ จุ๊บจุ๊บ bye bye